คลิปแบบนี้ตัดต่อง่ายมากๆขั้นตอนการทำเพียงไม่กี่ขั้นตอน
สามสอง
เพียงเพื่อนๆดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องใช้ก็คือ แก้วที่มีน้ำหนึ่งใบ เอาตั้งไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว อะไรก็ได้ค่ะที่เป็นฝาเอามาวาง เราจะเอามาวางไว้แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เหรียญค่ะ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตจานรองแก้วใบนี้ให้ดีนะ แล้วก็แก้วใบนี้นะ แล้วเพื่อนๆดูค่ะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น พร้อมยัง สาม สอง หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ แก้วแตกเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเอาส้อมเคาะจานครั้งแรกค่ะ เอาตำแหน่งที่ส้อมกระทบกับจานพอดีนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เราหย่อนเหรียญลงไปในแก้วครั้งแรกค่ะ เลือกตอนที่เหรียญใกล้จะถึงน้ำแล้วนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปยังตำแหน่งที่เราเอาช้อนเคาะจานค่ะ ที่เราแบ่งฉากเอาไว้ตอนแรก จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากมาไว้ที่บริเวณแก้วค่ะ ปรับขนาดให้เหมาะสมกับคลิปเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ